ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
แปลกจริงหนอไฉนคนที่นี่จึงมีชื่อเป็นหมาและชื่อเป็นขนมกันมากมายบ้านหนองขาวอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ชื่อของฉัน
แปลกจริงหนอ
นะ
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำจะเดินก้าวตามตามหมาเดิน
ฉันเป็นคน
หนองขาว
จังหวัด
กาญจนบุรี
ที่บ้านหนองขาวของอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีแปลกจริงหนอที่นี่ทำไมถึงมีคนชื่อหมานำหน้ากันมากมาย
ฉันชื่อมาลีปันธรรมอายุแปดสิบสอง
ฉันชื่อมากบจำปาทองอายุแปดสิบเอ็ด
ฉันชื่อมากบบุญเฉลยอายุเจ็ดสิบเก้า
ยังยังไม่พอแถมยังมีชื่อขนมนำหน้าอีกบานตะเกียง
นางขนมต้มเขียวชะอุ่มจ้ะ
นางขนมไผ่แดงเสมค่ะ
นางขนมชั้นเอกฉันท์ค่ะ นางสาลีสังขเวกค่ะ
สสลสงสัยละฟังเฉลยกันเลยนะ
ชื่อไม่เหมือนเพื่อนอายคนไหม
ไม่อายค่ะ
แม่ฉันตั้งฉันก็ต้องเอาอันนี้แล้วฉันไม่ไปเปลี่ยนแล้วฉันชอบตรงนี้และไม่เคยเปลี่ยน
พ่อแม่เขาก็ตั้งมาให้ว่าชื่อขนมชั้นอ่าเราก็ก็ภูมิใจค่ะ
ยินดีที่พ่อแม่ตั้งให้แบบนี้เนาะ
ยินดี
เคยน้อยอกน้อยใจแม่ไปเรียนหนังสือเขาเรียกหมานุ่นหมา
ไม่เสียใจเลยเป็นที่มงคลแล้วพ่อแม่ตั้งให้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยหิมเกลียด
บางคนชื่อ
หมา
บางคนชื่อ
ขนมอ่า
สรุปให้ดีๆอย่างนี้อย่างนี้ว่าการเวลาความเชื่อขนบธรรมเนียมในพื้นที่นั้นๆล้วนแตกต่างกันขอรับ
ขอให้คนหนองขาวจงเจริญจง
เมืองการเมืองกาญจนบุรี เขาเป็นเมืองดีแต่อดีตที่เคยมีมา ประวัติศาสตร์ฝากไว้ทั่วทั้งภาราปัจจุบันยังทรงคุณค่าอนาคตนั้นหนาจะยิ่งงดงาม ข่าวดีๆกับพี่คำรณคนชื่อหมาแปลกจริงหนอและคนชื่อขนมก็ปจนเหมือนกันบ้านหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะ <laughs> จะบอกให้เมืองการเมืองกาญจนบุรี เขาเป็นเมืองดีแต่อดีตที่เคย